ลุมพินี Family Day ครั้งที่ เก้า Here is Home ยี่สิบหก มกราคมตีห้าถึงห้าทุ่ม ณ สวนลุมพินี พบกับมหกรรมกีฬาประชาคมลุมพินี ตั้งแต่ตีห้าถึงบ่ายสี่โมงเย็น ธรรมะในสวนโดยท่านววชิระเมธี ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมง โชว์ทำอาหารสุดพิเศษ โดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์บ่ายสี่โมงเย็นเป็นต้นไป และมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องสาวสุดเซ็กซี่ มาชาวัฒนพานิชและวงวัชราวลี ปิดท้ายด้วยการชมหนังกลางแปลงภาพกันสดๆ แบบบรรยากาศย้อนยุค ชวนเพื่อนๆมากันเยอะนะคะ ยี่สิบหก มกรานี้ ตีห้าถึงห้าทุ่ม ณ สวนลุมพินี